สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วยค่ะ
มาไปแล้ววันนี้วันอาทิตย์นะ เมื่อวานก็มีการเรียนการสอนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับ ก็เป็นปกตินะก็มีคนไปเรียนจำนวนหนึ่งเหมือนกัน100 กว่า 200คนเกือบๆเนี่ยนะครับประมาณนี้ ก็ส่วนกิจกรรมในการเรียนการสอนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับก็จะมีทุกวันเสาร์นะครับ ก็สอนโดยทีมงานสอนโดย ทีมตรวจฮวงจุ้ยนะครับอาจจะมีป๋าก็สลับไปสลับมาขึ้นอยู่กับว่าหัวข้อที่จะเรียนนะครับ ถ้าสนใจอยากจะดูว่าเขาสอนอะไรบ้างหรือเขามีหัวข้ออะไรเนี่ยก็สามารถติดตามได้ ทาง Facebook ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่ากับอีกหนึ่งช่องทางคือทางเพจห้องเคล็ดอาจารย์หม่านะครับ ก็จะมีการแจ้งให้ทราบว่าในแต่ละสัปดาห์เราจะมีการสอนอะไรกันบ้าง อย่างในสัปดาห์ถัดไปนะครับก็คือวันเสาร์ที่ 24 นะ เสาร์ที่ 24 กุมภานะครับก็เป็นถึงคิวป๋าละว่างจากงานภารกิจทั้งหลายก็จะมาสอน ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับ
ค่ะ
เราจะพูดถึงเรื่อง 5 ตำแหน่งสำคัญต่อนะเป็นตอนที่ 5 แล้ว
อ๋อโอเคครบสักที
อาจจะครบม่วงอ่ะแล้วก็อาจจะเดี๋ยวมีซ้ำๆไปเพราะว่ามีหลายเรื่องแล้วก็มีรายละเอียดเยอะ
ค่ะ
มีปลีกย่อยเยอะแล้วก็เป็นการเรียนที่แบบเปิดโอกาสให้สอบถามนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เรียนฮวงจุ้ยมาแล้วระดับหนึ่ง
อืม ก็คุยกันในข้อสงสัย
ก็ซักถามได้
อะไรไม่กระจ่างแจ้งหรือว่าเป็นกรณีที่พบที่บ้านตัวเองแล้วไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะ
ใช่ ถ้าทางไง ก็ถามได้นะครับส่วนคนที่ถ้าอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยให้แล้วนะครับมีข้อสงสัยให้นำรายงาน มาถามทีมงานทีมงานก็จะอยู่กันครบทุกคนเลยนะครับเพราะว่าวันเสาร์นี่เป็นวันที่เราเคลียร์งานนะ เราไปเคลียร์แฟ้มงานแล้วเราก็มีหน้าที่คอยที่มาตอบคำถามหรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการตรวจฮวงจุ้ยไปแล้วนะแล้วบางครั้งเราเข้าใจว่าบางคนเป็นมือใหม่ไง
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีโอกาสเจอกันเลยเนี่ยทีมงานเขาล่อนไปทำงานเรื่อยๆเนี่ยก็จะไม่ได้คุยนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นเองเจ้าตัวเขาก็จะมาดู
หรือถ้ามันหลายปีแล้วนะคะ
นะ
จะสอบถามหรือว่าในส่วนของการตั้งเคล็ดจะสอบถามกับทีมตั้งเคล็ดก็ได้นะคะเพราะว่าก็จะมีทีมตั้งเคล็ด standby ตั้งแต่ประมาณ
11 โมง
10 โมง 10 โมงครึ่ง
11โมงประมาณนั้น 10 โมงครึ่ง 11 โมงก็น่าจะเปิดแล้วแหละเข้าไปกันแต่เช้านะ ก็อยู่ข้างๆห้องขายเคสเลยนะครับก็จะเป็นห้องทีมงานนะครับแต่ทางที่ดีป่าให้แนะนำว่านัดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่นัดไว้ก่อนบางทีเราไปแล้วเขาติดให้คำปรึกษาคนอื่นอยู่
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง เราก็ต้องรออีก
มันก็จะรอนะครับ ส่วนการเรียนการสอนนะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะ แล้วก็เหมือนทุกครั้งนะครับนะก็ยังเป็นอาจารย์หม่าคนเดิมก็แจกเหมือนเดิม นะทุกคนที่ไปเรียนสัปดาห์หน้าจะแจกยางลบ
ค่ะ ลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากชีวิต
ป๋าไปเจอมามีอยู่
โดยเคล็ดเนี่ยก็คือโดยเคล็ดเนี่ยก็คือเราเขียน เรื่องต่างๆที่เราไม่ต้องการเนี่ยด้วยดินสอนะคะเขียนในกระดาษอะไรก็ได้เขียนไป เขียนให้เต็มหน้าเลย
ขอแนะนำว่าเอากระดาษหนาๆนิดนึงนะครับเพราะยางลบเนี่ยมัน
<laughs> โอเค
เป็นรุ่นโบราณนะครับ
หลังจากนั้นก็ลบนะคะ
ยางลบ
จำได้มีเหมือนกันลบไปแล้วนะ
ลบความผิดพลาดในชีวิตลบสิ่งที่ไม่ต้องการในชีวิต
เช่น หรือว่า ลบ
ปัญหาอุปสรรคในชีวิต
หนี้สินปัญหาอุปสรรคเวลาเราเขียนเนี่ยเราอย่าเขียนแค่ปัญหา ต่างๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะจริงๆแล้วควรจะระบุเนอะแล้วก็ลบ
ก็ระบุแล้วเอาเป็นทีละเรื่องอ่ะเขียนได้เยอะแล้วค่อยๆลบเขียนไปแล้วลบไปเขียนไปลบไปเขียนไปลบไปอย่างเงี้ยนะครับขอกระดาษหนาๆนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวขาดนะ
ค่ะ
ยางลบนี่ก็แจกให้คนละ1ก้อนนะครับโอ้ก็ใช้กันนานละใช้กันจนหมดความไม่ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง
สมัยเราเป็นเด็กๆนี่นะยางลบเนี่ยไม่ค่อยหมดหรอก
หาย
หาย หายนะคะ
นอกจากใช้ลบแล้วใช้เป็นอาหารได้ด้วย
ฮะ จริงเหรอ
เอาเด็กๆก็กัดยางลบมันหอมๆอ่ะ
อ๋อเวลาเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นแอปเปิ้ลนะ <laughs> ลบไฮโซ
จำได้ไหม ยางลบไฮโซอ่ะ ยางลบไฮโซมันจะหอม
เจอยังลบปากกาสิคะคุณ
ยางลบแปดเหลี่ยมนะ
เจอยังลบปากกาเนี่ยใช่ยังลบแปดเหรียญนะคือ
ลบทีไรกระดาษขาดทุกที
ถูกตกลงจะลบหรือจะฉีกกระดาษนะ
มันคือยังลบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราใช้กันผิดหรือเปล่าไม่รู้
<coughs> ใช่ นั่นสิแล้วยางลบนี่นะป๋า สมัยเด็กๆเนี่ยเป็นว่าแกะแล้วเอามาทำตัวเหมือนตัวสแตมป์อ่ะ
ก็ไปแกะ
แกะแล้วทำเหมือนตัวสแตมป์นะ
มันก็พัง
ใช่
นั่นแหละห้ามให้เพื่อนยืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเพื่อนคนไหนมียางลบสแตทเลอร์อ่ะโอ้โห
ไฮโซ
คุณหนูของแท้
นะ
นะ
แล้วก็
ยางลบทุกทีก้อนบาทหนึ่ง5 บาทนี่ถือว่าแพงสมัยนั้นสแตทเลอร์น่าจะเท่าไหร่10 20 อะไรนะ 10 15อะไรเงี้ยนะ
ก็ประมาณ10 บาทนั่นประมาณนี้ ป๋ามีเพื่อนคนหนึ่งชอบกินยางลบ
จริงเหรอ
จริงอย่าเอาที่มันมีกลิ่นหอมมาให้มันที่ได้กลิ่นเดี๋ยวมันแอบเอาไปจิกเอาไปกิน
ยางลบคือเสน่ห์แบบนึงนะสมัยเด็กๆนะ
จริงก็มาเด็กๆก็ไม่มีอะไรก็อันนี้ก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นความสุขแบบเด็กๆเนี่ยในการทำฮวงจุ้ยก็เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ สำคัญนะ
อาจารย์บอกแล้วว่าถ้าจะให้สำเร็จเนี่ยต้องคิดเหมือนเด็กเล่นขายของ
อืม
คิดสร้างภาพให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนเด็กอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเขารู้แหละว่ามันไม่จริงแต่ว่าความรู้สึกเขาที่เขาแสดงเป็นเรื่องนั้นน่ะมันเป็นเรื่องจริงจัง
อืม คือมันจริงจังสำหรับเขาเลยแหละ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำฮวงจุ้ยเวลาเรากำกับเคล็ดต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้อารมณ์นั้นน่ะเราก็ต้องจริงจังกับมันแล้วเราก็เชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้
อืม
แล้วไอ้ความเชื่อมั่นเนี้ยถ้าเราแข็งแรงพอเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้นะ
อืม
ก็บอกแล้วว่าเหมือนที่เราอ่านหนังสือใช่ไหมขนาดร่างกายที่หมอทั่วโลกลงมติว่ามันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องนอนติดเตียงแล้วเนี่ยแต่ด้วย
อืม กระดูกแตกเป็นเสี่ยงๆนะ
แต่ด้วยความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยด้วยความคิดว่าเขาต้องหายเขาต้องหายเขาต้องหายเนี่ยนะ ก็หายได้ใช่ไหมหรือเหมือนอย่างซีฝูเนี่ยโดนยิงโดนไปสงครามมาโดนยิงเส้นประสาทถูกตัดขาดแล้วมือใช้ไม่ได้แล้วหมอก็บอกว่ามันทำไม่ได้ต้องไปต่อเส้นประสาทก็ต่อไม่ได้ แต่ก็ใช้วิธีการคิด วาดภาพเป็นจุดๆอย่าไปเคลื่อนที่ทั้งแขนเคลื่อนที่ทีละจุด
อืม
มันก็ค่อยๆขยับได้จนสุดท้ายมันก็ใช้งานได้เป็นปกติ
มันเหมือนสมัยก่อนที่มันคือปาฏิหาริย์อะนึกออกไหมที่
อืมอืม
บอกว่าเป็นบุตรพระเจ้าแล้วก็ทำให้เดินได้หรืออะไรได้มันคือความศรัทธาและความเชื่อมั่น
อืมอืม ใช่ใช่
ว่ามันเป็นไปได้ตามนั้นค่ะ
อืมอืม
<coughs> ถ้า เหมือนเราโฟกัสว่าอะไรมันจะมาเนี่ยมันจะมานะ
เออมันก็จะมาใช่แล้วเราสนใจมันเรื่องนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา
ใช่ ยิ่ง ยิ่งเราเรียกหามันหรือว่าเราคิดว่ามันต้องเกิดปัญหาแน่นอน
เออ
มันก็จะเกิดปัญหาแน่นอน
ปัญหา ใช่มันจะมีสองมัน
จริงๆแล้วอ่ะ
จะมีสองด้านเนี่ยบางคนเขามองแต่บวกไงแต่มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ทั้งชีวิตนี่มามองแต่ลบอ่ะ
อ่ะ
เออเนี่ยคนเนี้ยพวกเนี้ยแก้ยากมาก
เออ ไอ้เรื่องนี้ก็เข้าใจว่าคือคนที่บวชเนี่ยนะการมองปัญหาการคิดไว้ก่อนเนี่ยคือการรอบคอบระมัดระวัง
อืม อืม
แต่การปริวิตกเนี่ยมันต่างกันไง
ถูก
นึกออกไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
มันคิดอยู่เสมอว่ามันจะต้องมีปัญหาปัญหานี้จะต้องเกิดอ่ะ
เออ
บางทีมันก็อย่างนั้นแหละนะ
มันก็จะเกิดมันก็จะเกิดขึ้นจริง
มันก็จะมาจริงๆเพียงแต่ว่าบางครั้งเวลาเราคิดถึงอะไรถ้าเกิดว่ายิ่งเราฝึกวิชามากๆเรากินยาหรือว่าอย่างเช่นเราไปฝึกวิชาที่บ้านภูเขาเนี่ยเออใช่ป๋าไม่ได้พูดถึงเรื่องฝึกวิชาที่บ้านภูเขามานานตอนนี้เนี่ย
ๆอ่า เดี๋ยวดิเอาทีเดี๋ย
มีคนถามมาอ๋อเดี๋ยว
วมีคนถามเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเรื่องฝึกวิชาอ้าว
อ่ะว่า คือยังไงแล้วเนี่ยเวลาเราคิดเช่นเราขอครูเราอธิษฐานจิตเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าให้ราบรื่น
อืม อืม
วันนี้จะราบรื่น
อืม
วันนี้จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคอ่ะหรือว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้
อืม
ไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยเช้านี้เดี๋ยวเราจะต้องเจอใครที่มันไม่ชอบเราหรือว่า สัญญามันจะต้องถูก
เออ
บิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้นะ
เออนะ ก็ต้องคิดคิด
เราคิดแบบเวลาถ้าเราจะอธิษฐานจิตหรือว่าเรากำหนดอะไรแล้วเนี่ยเราต้องกำหนดไปในแง่บวก
ใช่
เราต้องกำหนดบวกไว้ก่อนเพราะว่ากระแสพลังมันจะดึงกันนะคะอืม
เออ ใช่ ทีนี้มี <laughs> อันนี้มีคำแนะนำนะป่าได้ยินคนหนึ่งพูด
อืม
วันนั้นคุยกันที่ตอนที่เราไปอธิษฐานตอนรับยุคเก้า
ค่ะ อืม
เขาพูดก็มีเหตุผลนะป่าก็ไม่ได้แย้งนะป่าเคยบอกทุกคนว่าเวลาอธิษฐานบอกขอให้สำเร็จ
ว่า อืม
ขอให้สมปรารถนาทุกประการ
อืมอืมอืม
เออเขาบอกว่า เขาก็มาสะกิดคุณรอน คุณรอนต้องระวัง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรอนจิตตก แล้วคุณรอนกำลังไม่สบาย
อืมอืม
แล้วคุณรอนคิดถึงโรค
อ
มันก็จะสมปรารถนาทุกประการเหมือนกัน
ื ม
บอก
เออว่ะเออจริงฮะ
นะ
อืมอืม
มุมนี้เราไม่คิดเพราะว่าเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของเราในณขณะนั้นในณ
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
ช่วงเวลานั้นคือถ้าเราแข็งแรงอยู่โอเคไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพ และไอ้คำอธิษฐานเดิมเราเนี่ยมันอธิษฐานไว้ว่าขอให้เราสมปรารถนาทุกวันมันดูเหมือนมักง่าย <laughs> เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเงี้ยง่ายดี
อ่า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 
บางทีมาย้อนนึกเว้ยมันก็จริง
สมมุติว่ายังไงเราเฮ้ยป่วยเฮ้ยเราต้องมีอาการเหมือนจะเป็นโรคหัวใจ
มันก็เราก็จะนึกถึงโรคหัวใจโรคหัวใจโรคหัวใจมันก็สมปรารถนาไงมันก็มาไงเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวัง
มาเลยไงมา มาเลย อ๋อเพราะว่าสมปรารถนานี่ไม่ได้บอกนี่ว่าบวกลบนี่เนาะเออใช่
ทุกประการ บวกลบใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ป๋าก็เคยคุยกับท่านอาจารย์ก็ไป
อืม
เล่าให้ท่านอาจารย์ฟัง
อืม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 
ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอธิษฐานเนี่ยเอาเป็นเรื่องเรื่อง
อืม
เป็นครั้งครั้งณโมเมนต์นี้เรามีความปรารถนาอะไรเราเอาทีละเรื่อง
อืม
แล้วมันสามารถทำได้ อย่างคนทำแซกีอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือทุกครั้งที่คุณนึกถึงหรือทุกครั้งคุณไปบ้านภูเขาก็ได้สมมติเอาง่ายๆนะคุณไปสื่อกับมันถึงเวลาคุณไปอยู่บ้านภูเขาคุณจบเรื่องที่หนึ่งไปแล้วคุณไปขอเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้ไม่จำเป็นต้องรวบเอาทีเดียวหมด
อืมอืม อืม
การคิดแบบกว้างๆกระจายหรือมักง่ายเหมือนป๋าเนี่ยมันก็ทำให้พลังเนี่ย
พลังมันแตกสานซ่านเซนมั่ง
มัน มันก็โฟกัสไม่ถูกเหมือนกัน
มันไม่ได้มีจุดโฟกัส เหมือนหนังสือเรื่องอะไรนะที่บอกว่า อะไรก่อนที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการโฟกัส
ใช่ใช่แล้วก็
ใช่ไหมคะเป็นเรื่องๆไป
ประกอบกับว่าไปอ่านเรื่องของ บารมี10ทัศ
อืม
หนึ่งในบารมีที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญเพียรคืออธิษฐาน
อธิษฐานบารมี
เพราะฉะนั้นการอธิษฐานเนี่ยต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ มันก็ทำให้เรารอบคอบมากยิ่งขึ้น
อืม
ทำให้เราระวังมากยิ่งขึ้นนะแล้วเราทำให้เราโฟกัสมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคำปรารถนาความปรารถนาของเราเนี่ยมันก็จะจริงจังและเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น
เหมือนสามเณรีอะไรนะที่ตอนที่เกิดเป็นกันหาชาลีอะ แล้วเคืองพระเวสสันดรแล้วก็
ไม่อยากมาเป็นลูกพ่อแล้วอย่างเงี้ย
อธิษฐานไว้ว่า
แค่คิดเนี่ย
จะไม่แค่คิดว่าต่อไป
ไม่อยากเป็นลูกพ่อแล้ว
จะ ไม่อยากเป็นผู้พอชาติไหนๆก็ไม่ได้เป็น แต่ว่ายังโชคดีว่าได้เป็นในเขาเรียกว่าใช่
สาวก เป็นสาวกเป็นอาหารสาวกนะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งมาพูดถึงการฝึกวิชาที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับก็ยังคงมีเป็นปกตินะเพียงแต่ว่าเรายุ่งกับงานอื่นเลยไม่ได้ไปโฟกัสตรงนี้นะครับส่วนลูกศิษย์ที่เขาสนใจเขาตั้งใจฝึกก็ยังไปฝึกอยู่นะครับ
ค่ะ อืม คือสอบถามรายละเอียดต่างๆได้จากรีสอร์ทบ้านภูเขานะคะ
รีสอร์ทฮวงจุ้ยเพราะว่าตอนนี้เขาจะฝึกสลับกันไป
อ่ายังไงเอ่ย
นะครับมี2วิชาที่ท่านอาจารย์เตรียมไว้ให้ฝึกเนี่ยนะครับคืออันนึงคือหนำสางาปาเนี่ยก็คือปลุกฤทธิ์ปลุก
ค่ะ คือ อ่า ไว้เพิ่ม
อิทธิฤทธิ์
ค่ะ
ความขลังในวิชาเราเนี่ย
อืม
ให้มันมากยิ่งขึ้นให้มันคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องวิชาจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟื้นวิชาเราขึ้นมาส่วนอีกอันนึงคือวาจาสิทธิ
อืม
คือขออะไรบอกอะไรพูดอะไรก็ให้เป็นจริงตามนั้นเขาก็จะสลับกันฝึกไปเรื่อยๆนะครับ
เวลาฝึกวิชาวาจาสิทธิแล้วอย่าแช่งใครนะคะ
อย่าไปพูดไปเรื่อยนะไม่ดี
มันจะสร้างบาปกรรมให้เราเอง
เบื้องต้นนะครับในการฝึกวิชาเนี่ยก็จะมีข้างขึ้นและข้างแรมข้างขึ้นก็จะมีขึ้น5ค่ำขึ้น8ค่ำขึ้น10ค่ำ
ค่ะ
ขึ้น14ค่ำแล้วก็ขึ้น15ค่ำสะดวกเมื่อไหร่ก็เลือกไป
อืม
ส่วนข้างแรมนะครับมีแรม6ค่ำแรม9ค่ำแรม14ค่ำ แรม12ค่ำ
อืม
แล้วก็แรม15ค่ำ
อืม
นะครับก็ตามนี้นะสนใจดูตารางขอสอบถามรายละเอียดเรื่องตารางในการฝึกวิชาก็ติดต่อไปที่ รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
เช่นจะถามว่าเอ้ยขึ้น6ค่ำเดือนนี้เอ้ยขึ้นแรม6ค่ำเดือนนี้เป็นวิชาอะไรนะคะ
ฝึกอะไร นะครับอันนี้ก็ยังไปได้นะอ้าววันนี้นะก็สรุปว่าเจอป๋าสอนเรื่อง5ตำแหน่งสำคัญในการจัดพื้นที่ในบ้านนะครับ
ในวันเสาร์หน้า
ในวันเสาร์หน้าที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับแล้วก็ใครอยากบูชาหรือว่าใครอยากจะรับพระยา
อสุรินทราหูเทวบุตร
อาสุรินทราหูเนี่ยนะครับ ก็ไปเจอกันที่อาคารเรียนแล้วกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนว่าส่งยังไงเหลือยังไงก่อนนะแต่ว่าช่วงที่ไปที่อาคารเรียนน่าจะเจอกันได้ละน่าจะรู้รายละเอียดแล้ว
ค่ะ ก็จะมีให้บูชานะคะ
นะ
ท่านที่มาติดต่อขอบูชา ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์หน้าก็เจอกันมารับแล้วกัน
มารับแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราส่งให้ใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ